ครับวันนี้มาดูกันครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง การเดินสายไฟนะครับตอนนี้ เราทำเป็นมอเตอร์ DC นะครับที่มีแบตเตอรี่ backup ได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าหมดกังวลเรื่องประตูรีโมท ไฟดับนะครับ ไฟช็อตไม่มีครับสบายใจครับเรามา test กันครับ ประตูเขาออกตัวนิ่มมากครับ ได้รับการความไว้วางใจ หมู่บ้าน อภิทาวอุบลนะครับ ลูกค้า request เลยครับว่า ให้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ นะครับ ประหยัดไฟฟ้า ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟดับฝนตกแดดออกดีครับ เดี๋ยวเรา test ดูนะครับ ประตูขนาด 5 เมตรครับมอเตอร์เดินเงียบ ครับระบบ safety เขานะครับถ้าเกิดว่า ล้อติดขัดอะไรนะครับติดหินติดอะไรก็จะหยุดเลยนะครับผมจะดึงให้ตัวประตูนะครับ นี่คือประตูเขาจะหยุดเลยครับ และอีก safety หนึ่งครับถ้าเกิดว่าชนนะครับ ในกรณีชนนะครับ ชนนะครับชนนะครับเขาจะเด้งกลับครับ สบายใจไว้วางใจเรียกใช้บริการเราได้นะครับ ออบิทนะครับอันนี้เราใช้ external battery นะครับเพื่อจะให้เรารองรับการ ทำงาน แม้ขณะไฟแสงแดดไม่มีสัก 4 ชั่วโมงนะครับใช้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงพอแค่นี้นะครับอันนี้คือสายไฟเรา ไม่ต้องเดือดนะครับมีแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนแค่นั้นครับจบครับ ขอบคุณครับ